เสียงที่สวยงามและคุณภาพสูง คือคำอธิบายที่เหมาะสมสำหรับเครื่องเล่น CD พกพา Shanling EC Zero AKM ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด แต่มันไม่ใช่เพียงแค่เสียงที่ดีเท่านั้น แต่ยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่ทำให้มันเป็นเครื่องเล่น CD พกพาที่ดีที่สุดในช่วงราคานี้ เครื่องเล่น CD นี้มีกลไก CD แบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อให้การอ่านแผ่นที่แม่นยำสูง ด้วยระบบ Active Magnetic Clamp ที่ช่วยยึดแผ่นดิสก์ให้มั่นคงระหว่างการเล่น ซึ่งช่วยลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนทางกลไกได้อย่างมาก นอกจากนี้ยังรองรับการเล่น CD แบบ Gapless ซี ดี Playback ทำให้สามารถฟังเพลงได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดระหว่างแทร็ก แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดโดย Shanling EC Zero AKM ใช้ชิปแปลงสัญญาณดิจิทัล เป็นอนาล็อก DAC รุ่น AKM เอ เค สี่ สี่ เก้า สาม เอส ที่ให้เอาต์พุตเสียงที่สะอาด เป็นธรรมชาติ และให้คาแรคเตอร์เสียงที่อบอุ่นนุ่มนวลอย่างสมบูรณ์แบบทำงานร่วมกับระบบ แอมพลิฟายเออร์ คู่ Dual เอส จี เอ็ม แปด สอง หก สอง Amplifiers ที่ให้กำลังขับที่มีความสมดุล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคของหูฟัง สามารถให้กำลังขับสูงสุดถึง แปดร้อยสามสิบหก วัตต์ ที่ สามสิบสอง ในโหมด Balance และให้กำลังขับ สองร้อยสิบสาม วัตต์ ที่ สามสิบสอง ในโหมด Single Ended ด้วยความต้านทาน Output ที่ต่ำ แบตเตอรี่ขนาด ห้าพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ทำให้เครื่องเล่นนี้ใช้งานได้นานถึง สิบ ชั่วโมงผ่าน Output แบบมีสาย และ สิบแปด ชั่วโมงในโหมด Bluetooth รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรวมถึงหูฟังและ Line Out ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร และ สี่จุดสี่ มิลลิเมตร และ Bluetooth ห้าจุดสาม ที่รองรับตัวแปลงสัญญาณ aptX Adaptive aptX และ เอส บี ซี นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์การ rip CD ไปยัง ยู เอส บี Drive ในฟอร์แมต WAV ที่ความเร็ว หนึ่ง เอ็กซ์ รองรับ แฟต สามสิบสอง ทำให้สามารถเก็บเพลงได้อย่างสะดวก และมีสไลเดอร์ควบคุมระดับเสียงที่ใช้งานง่ายอินเทอร์เฟซที่สะดวก และเคสหนัง พี ยู ที่สามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบาย Shanling EC Zero AKM มีราคา สามร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ราว หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาท และเคสหนัง พี ยู จำหน่ายแยกราคา สามสิบเก้า ดอลลาร์ ราว หนึ่งพันสามร้อยสิบ บาท แต่นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราสามารถพูดถึงเกี่ยวกับ Shanling EC Zero AKM และคุณสมบัติที่มันมีมันเป็นเครื่องเล่น CD พกพาที่มีคุณภาพสูง และเสียงที่สวยงามที่สามารถเข้ากับหูฟังที่มีความไวสูง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีฟีเจอร์ที่สามารถรองรับการใช้งานหลากหลายนี่คือเครื่องเล่น CD พกพาที่คุณควรพิจารณาเมื่อต้องการคุณภาพเสียง และความสะดวกในการใช้งาน คุณคิดว่ามันดีหรือไม่ดี คุณมีความคิดเห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับ Shanling EC Zero AKM ชวนพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย